มนุษย์ ไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้ แต่มนุษย์สามารถที่จะเรียนรู้และปรับตัวอยู่กับธรรมชาติได้ โรงเรียนกระเบื้องนอกพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการธนวัฒน์สุขเกษม ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการพัฒนาผู้เรียนโดยสะท้อนจากสภาพชีวิตความเป็นอยู่ในท้องถิ่น ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างแท้จริง เราชาวกระเบื้องนอกพิทยาคมทุกคน ขอขอบคุณหน่วยงานราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้องนอก ที่สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอน วัสดุอุปกรณ์ที่นำมาผลิตแหล่งพลังงานทางเลือก ห้องอินเทอร์เน็ตชุมชน ที่เป็นแหล่งสืบค้นข้อมูลข่าวสารของนักเรียนในโรงเรียนและชุมชน ก่อให้เกิดการพัฒนาทักษะหลายๆด้าน ส่งผลให้บุคลากรในโรงเรียนมีความใฝ่รู้ ทำให้โรงเรียนกระเบื้องนอกพิทยาคม มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การปลูกพืชไฮโดรโปนิก หรือการปลูกพืชไร้ดิน นับเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการปลูกพืช โดยเฉพาะการปลูกพืชผักที่ใช้เป็นอาหาร เนื่องจากประหยัดพื้นที่ ใช้ระยะเวลาสั้น และไม่ปนเปื้อนกับสารเคมีต่างๆในดิน ทำให้ได้พืชผักที่ปลอดสารพิษบริโภค ควบคู่ไปกับการปลูกพืชผักสวนครัวและพืชเศรษฐกิจ มีแปลงสาธิตการทำนา มีการเลี้ยงไก่พันไข่ ควบคู่ไปกับการเลี้ยงปลา การทอเสื่อลายขิด มีศูนย์เรียนรู้แหล่งพลังงานทดแทน ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกที่โรงเรียนภาคภูมิใจ เพราะทำให้โรงเรียนลดค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งหมดนี้ อยู่ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือ สามห่วง สองเงื่อนไข คือความพอประมาณ มีเหตุผล ให้มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ส่งผลให้นักเรียน ชุมชน บุคลากร มีความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรม เพื่อพัฒนานักเรียน ชุมชน บุคลากร นำไปสู่ความสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าธรรมชาติจะเปลี่ยนไปอย่างไร โรงเรียนจะมุ่งมั่นส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม เป็นคนดีขององค์กร ชุมชน ประเทศชาติ ดำเนินชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ควบคู่กับการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีที่พัฒนามนุษย์อย่างไม่หยุดยั้งต่อไป